สวัสดีครับ วันนี้ ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะแอปตัวนี้ถือว่าสามารถตัดต่อวิดีโอระดับมืออาชีพได้เลยทีเดียวอ่ะไปดูกันเลยว่าเป็นแอปอะไรสำหรับใครที่ต้องการแอปตัวนี้ก็คือผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะไปกดที่ลิงก์แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะโอเค ไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรนะครับ ในส่วนนี้ผมขออนุญาตเปิดผ่าน ไลน์ นะครับ ตัวนี้ ในส่วนนี้ผมก็จะกดเข้าไปในส่วนของ ไลน์ นะครับ ตรงนี้นั่นเองนะ ถ้าใครจะพิมพ์ก็คือประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชื่อเว็บไซต์นั่นเอง ถ้าใครจะพิมพ์ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ใครไม่สะดวกพิมพ์ก็คือสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โอเค เมื่อเจอแล้วเราก็กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปเลย ระบบก็จะเปิดนะครับ แอปตัวนี้ชื่อ วี เอ็น นะครับ ตัวนี้นะครับ แอปชื่อ วี เอ็น ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ for Mac นะครับ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ใช้ Mac นะครับ ก็คือสามารถที่จะติดตั้งใช้งานบนคอมพิวเตอร์ แต่ Windows เนี้ยไม่สามารถใช้ได้นะครับ ปัจจุบันเนี้ยอ่าแล้วก็คือ App Store นะครับ ก็คือ iPhone สามารถติดตั้งได้นะครับ ตัวต่อไปก็คือ Play Store นะครับ ก็คือใช้บนสมาร์ทโฟนทั่วไป อย่างเช่นยี่ห้อ Samsung Vigo Vivo Oppo นะครับ ประมาณเนี้ยก็คือสามารถที่จะใช้แอปตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะตอนนี้ผมมีโทรศัพท์ที่ใช้ระบบ Android นะครับ ก็คือเราก็กดที่ปุ่มคำว่า Google Play ได้เลยนะครับ ปิ๊งเพราะว่าผมใช้ระบบ Android นั่นเองระบบก็จะเปิดมาในส่วนนี้ทันทีเลยนะตรงนี้นะครับดาวน์โหลดไปแล้วนะครับสิบล้านกว่าครั้งโอ้โหถือว่าคนใช้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแอปตัวนี้เสร็จแล้วพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับเครื่องสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยจะต้องมีพื้นที่เหลือแอปตัวนี้จะใช้พื้นที่ในการจัดเก็บ แปดสิบสาม เมกะไบต์นั่นเองโอเคนะครับพอเรารู้รายละเอียดเบื้องต้นไปแล้วเราก็กดที่ปุ่มคำว่าติดตั้งได้เลยนะครับปิ๊งกดปุ่มติดตั้ง ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในส่วนนี้ลงบนสมาร์ทโฟนของเราทันทีเลยนะครับ จะเร็วหรือช้านั้นขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราแล้วล่ะนะครับ ในส่วนนี้นะพื้นที่ในการจัดเก็บก็ แปดสิบสามจุดสามแปด เมกะไบต์นั่นเอง ปิ๊งปิ๊งปิ๊งอ่ารอสักครู่นะครับ ระบบจะทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้ลงบนสมาร์ทโฟนของเรานั่นเอง ปิ๊งปิ๊งอ่าเสร็จเรียบร้อยในการดาวน์โหลดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการติดตั้งนะครับบนสมาร์ทโฟนของเรา ระบบจะแจ้งว่ากำลังติดตั้งนั่นเองนะครับ ปิ๊ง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 รอสักครู่นะครับ แล้วก็รอสักครู่เรียบร้อยในการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จระบบจะขึ้นสองปุ่มด้วยกันนะครับ ถอนการติดตั้ง แล้วก็เปิดนั่นเองนะครับ ระบบก็จะโชว์ถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นแสดงสถานะก็คือมีการ มีปุ่มถอนการติดตั้ง แล้วก็มีปุ่มเปิดนะครับสองปุ่มนี้นั่นเองอันนี้คือติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ย้อนกลับไปเลยนะครับ ออกจากแอป Play Store ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ย้อนออกไป ย้อนออกไปนะครับ ย้อนออกไปเลยนะครับ หน้าจอต่างๆได้เลยนะครับ ย้อนออกไปทั้งหมดเลยปิ๊งนะครับอ่าก็เข้าสู่หน้าจอสมาร์ทโฟนของเราตามปกตินั่นเอง ก็จะเห็นนะแอปพลิเคชันชื่อว่า วี เอ็น นะครับอันนี้คือแอปตัดต่อวิดีโอระดับมืออาชีพเลยอ่าเราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เปิดเข้าไปดูนะครับปิ้งเปิดอย่างรวดเร็วเลยก็ประมาณนี้นั่นเองก็จะมีโฆษณาตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือโฆษณารอก่อนสักครู่นะครับอพอโฆษณาหมดปุ๊บก็จะมีในส่วนของอนุญาตให้ VN Video Editor เนี่ยนะครับเข้าถึงสื่อเข้าถึงรูปภาพสื่อแล้วก็ไฟล์บนอุปกรณ์ของคุณไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการกดอนุญาตได้เลยนะครับปิ้งเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมี template ให้เราเลือกด้วยนะ template filter นะครับ Music Effect Font ก็คือตัวอักษรนั่นเองสติกเกอร์สามารถมีสติกเกอร์ใส่ให้กับวิดีโอของเราได้อีกด้วยอันนี้คือด้านบนนะเสร็จแล้วในส่วนของ ด้านล่างนะครับก็คือ main นะครับ main ก็คือเมนูหลักถ้าเราต้องการสร้างวิดีโอของเราก็คือกดที่ปุ่มบวกในส่วนนี้นะครับตัดต่อเสร็จแล้วในส่วนของ template นะครับเราสามารถที่จะเลือก template ได้ก็มี ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็เป็น template ที่ระบบจะตัดต่อให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับตรงนี้ทำเป็นคลิปสั้นลองดูในส่วนของ template ดูระบบก็จะทำการดาวน์โหลดติ้ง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 เปิดก็รอสักครู่นะ นี่นะครับในส่วนนี้จะเป็น template ให้เราเลือกใช้ได้ทดลองเปิดดูได้นะครับในส่วนปิ้งลองเปิดดู นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เองนะครับระบบจะทำคลิปวิดีโอให้เราลักษณะนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่น่าเกินหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้เป็น title วิดีโอของเราได้เลยนะย้อนกลับไปถ้าสมมติท่านใดที่ต้องการนะครับใช้ template ก็สามารถที่จะกดคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดระบบก็จะทำการดาวน์โหลด template เนี่ยลงบนสมาร์ทโฟนของเราแต่แล้วถ้าเราต้องการใช้งานก็ที่รูปนี้ได้เลยนะครับปิ้งกดเข้าไปในส่วนนี้นะครับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกคลิปวิดีโอบนสมาร์ทโฟนของเรา เครื่องของผมเนี่ยไม่มีคลิปวิดีโอเลยก็ไม่สามารถที่จะทำให้ดูได้อ่ะก็คร่าวๆนะครับในส่วนนี้ก็ย้อนออกไปย้อนออกไปอันนี้คือในส่วนนี้นะครับแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นเองเสร็จแล้วถ้าเราต้องการที่จะตัดต่อวิดีโอนะครับก็มาคลิกในส่วนนี้นะครับที่ปุ่มบวกในส่วนนี้นะครับก็จะมี ในส่วนของ new project หรือว่า story นะครับ template จาก template นั่นเอง story ก็คือ จากที่เราเคยตัดต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะมาแก้ไขนั่นเองแล้วเราจะสร้างวิดีโอใหม่ขึ้นมานะครับก็มาที่คำว่า new project นะครับในส่วนนี้ ลองกดเข้าไปดูนะครับแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับในส่วนนี้ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะเราก็เลือกวิดีโอนะครับวิดีโอจะแสดงอยู่ในส่วนนี้นั่นเองแต่ตอนนี้ผมไม่มีวิดีโอเลยนะครับบนสมาร์ทโฟนก็ต้องขออภัยในส่วนนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาสอนวิธีการ ตัดต่อเบื้องต้นนะครับโดยใช้แอปแอปพลิเคชัน วี เอ็น ในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ผมไม่มีคลิปวิดีโอเลยนะครับโชว์อยู่ในส่วนนี้นะ ก็คือลองดูที่ photo อันนี้คือวิดีโอนะครับนี่คือ photo นะครับลองดู photo ว่ามีรูปบ้างไหมนะครับบนเครื่องอ่ามีรูปเสร็จแล้วผมทดลองนะครับใช้รูปเลือกรูปรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่นะครับรูปที่ห้าอ่าเสร็จแล้วประมาณห้ารูปเสร็จแล้วก็กดที่ลูกศรได้เลยนะครับปิ้งอันนี้คือทำภาพสไลด์นั่นเองนะครับกดที่รูประบบก็จะโชว์ลักษณะนี้เองเราก็สามารถที่จะเล่นดูได้นี่นะครับเล่น เป็นภาพต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆในส่วนนี้นะครับก็จะมี template นะครับ filter speed ตัดเราสามารถที่ตัดส่วนตำแหน่งตัดก็เราเลื่อนตำแหน่งเนี้ยเราก็สามารถตัดเป็นสองท่อนได้เลย ปุ๊บนะครับง่ายมากเลยเนี่ยนะครับรูปของเราก็จะเป็นสองท่อนทันทีเลยตัดต่อวิดีโอก็ลักษณะนี้นะครับถือว่า แอปตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลยสมมุติว่าเราต้องการใส่เอฟเฟกต์หรือว่าเลือก template นะครับตัวนี้ มาเลือก template ดูใส่ template นะครับตัวนี้ได้เลยสมมติว่าเราต้องการใส่ template ก็ มาเลือก template ในส่วนนี้ได้เลย use template นะครับใช้ template ในส่วนนี้ก็กดเลือก template ได้เลยนี่นะครับจะเป็นลักษณะไหนเราลองเล่นดูนะครับถ้าใช้ template ปุ๊บอ่านี่ระบบจะทำงานให้เราเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บลักษณะนี้นั่นเองก็ง่ายมากเลยถ้าเราเห็นว่าเอาในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะกดปุ่ม next ได้เลยนะครับ next ตัวนี้นะครับเพจของเราก็ถูกลง ออยู่ในส่วนของคลิปวิดีโอของเราลองเล่นดูได้เลยนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับถ้าเราตัดต่ออะไรนะครับอันนี้ก็คือสามารถเพิ่มรูปใส่ได้อีกด้วยนะครับตัวนี้ก็เพิ่มตัวหนังสือ music นะครับก็คือเพลงเนี่ยเพิ่มได้นะครับลบหรือว่าเพิ่มลบก็ลบคลิกลบได้เลยถือว่าแอปตัวนี้ตัดต่อง่ายมากเลยเสร็จแล้วถ้าเราก็สามารถที่จะเลือก สิบหกต่อเก้า ประมาณนี้นะครับเลือกลักษณะนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อห้า เลือกลักษณะการแสดงผลได้นั่นเองนะครับส่วนมากถ้าจะใช้บน YouTube ก็คือ สิบหกต่อเก้า นะครับจะใช้บน Instagram นะครับก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อห้า หรือว่า TikTok นะครับก็คือ เก้าต่อสิบหก เลือกได้นั่นเองนะครับก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับรูปแบบตัวนี้นะ สี่ต่อสามอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยโอเคนะครับ แนะนำเบื้องต้นนะครับ เครื่องมือเบื้องต้น เสร็จแล้วเมื่อเอ่อเราตัดต่อได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็กดที่ Export ตรงนี้ได้เลยนะครับปิ้งตัวนี้ระบบจะให้เราเลือก ตัวนี้ผมจะเลือกที่ resolution นะครับ ก็คือความละเอียดของคลิปสัก เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็พอละนะครับ ประมาณนี้ในส่วนนี้ก็คือผมเลือก ยี่สิบห้า เฟรม per sec พอละ เสร็จแล้วตัวนี้เอาสูงสุดเลยนะครับ ความละเอียดสูงสุด เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะ save don't limit อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ภาษาอังกฤษไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมไม่ติ๊กในส่วนนี้นะครับ ก็ผมจะติ๊กที่ถูกเลยนะเครื่องหมายถูก ปิ๊งระบบก็จะทำการให้เราตั้งชื่อในส่วนนี้ได้นะ title นะครับ ระบบก็จะทำการ export วิดีโอของเรานะครับเนี่ย application rate แล้วก็กดที่ตกลงนะครับนะก็คือระบบต้องการว่าแอปตัวนี้คุณพึงพอใจขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ให้คะแนนแอปนะครับ ผมให้ดีมากเลยนะครับ ก็คือเอาไปเลย ห้า ดาวนะครับ แอปตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ เป็นแอปแรกนะครับที่ใช้ฟรีแล้วก็ตัดต่อถือว่าง่ายมากเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้คะแนนพิมพ์นะครับ พิมพ์ในส่วนนี้ได้นะครับ เป็น เป็นแอปข้อความตัวนี้นะครับ ใครจะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็คือเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนานั่นเองนะครับ ผมก็บอกว่าเป็นแอปที่ตัดต่อง่ายที่สุดนะครับ ขอบคุณทีมผู้พัฒนา เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็กดที่คำว่าโพสต์นะครับ เขาพัฒนาให้เราใช้นะครับ เราก็ควรที่จะให้กำลังใจอะไรประมาณนี้นั่นเองครับ ก็กดปุ่มเสร็จนะครับ เรียบร้อยในการให้กำลังใจนะครับ ทีมผู้พัฒนานั่นเอง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ย้อนกลับไปเลยนะครับ กดปุ่มย้อนกลับไป แล้วก็ออกจาก Play Store ในส่วนนี้ได้เลยเนี่ยเราก็ได้คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ออกจากแอปตัวนี้นะครับก็ไปดูในส่วนของอัลบั้มนะครับ Gallery กดเข้าไปที่ Gallery นะครับ มาดูในส่วนของวิดีโอนะครับ นี่วิดีโอที่เราตัดต่อนะครับสี่วิอ่ะลองกดเข้าไปดูนะครับปิ้งอ่ะลองเล่นดู อ่าก็เลือกแอปที่เราต้องการให้เล่นนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะ <laughs> ง่ายๆนะ เหมาะสำหรับมืออาชีพแล้วก็มือสมัครเล่นใช้แอปตัวนี้ได้เลย คิดว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ